ขอเป็นที่รักของทุกคนได้ไหมครับ ได้นะครับ นะจ๊ะ เอ้า อากาศแหม เดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวแดดก็ออกนะฮะโอ้โหนี่ต้องนี่ต้องแบบว่าชื่นชมในความทุ่มเทของทุกคนมากจริงๆนะครับอยากให้อยากให้ทุกคนหันหลังไปดูที่ตู้โทรศัพท์ตรงนั้นนะฮะเขามีความพยายามที่จะดูลิศมากนะฮะ ซึ่งกลับอยู่ในตู้ เยี่ยมยอดมากจริงนะฮะอ๋อรอลูกโอ้ยไม่เกี่ยว หน้าแตกอ่ะ พี่ก็รับมุกหน่อยก็ได้ โอ้พี่รอลูก ฮะ ฮะ ลูกดูลิศอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อลูกดูลิศอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าลูกช้อปปิ้งอยู่ ก็ยังโอเค นะฮะอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับตอนนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างไม่เป็นใจกับเรานะฮะฝนก็ตกแดดก็ออกกลัวว่าทุกคนจะเป็นไข้กันได้นะฮะเข้าเพลงเลยดีกว่าฮะ พูดเรื่อยๆนะครับข้างหน้าอาจจะโอเคนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ เปียกไปถึงแบบว่าข้างล่างแล้ว นะโอเคใช่ไหมอ๋อหรือเมื่อเช้ายังไม่ได้อาบน้ำ อ๋อ อ๋อเออนี่พี่เขามีอันนี้มาให้แจกนะครับเป็นรูปลิปพร้อมลายเซ็นนะฮะ สมัยสมัยละอ่อนนะครับสมัยละอ่อน ตั้งแต่อัลบั้มแรกอัลบั้มเดอะสตาร์หกเลยนะครับ เอ่อแจกยังไงดีแจกยังไงดี มันมีหลายใบมันมีหลายใบอันนี้ฝากไปให้คนข้างหลังนะให้ใครก็ได้นะคนข้างหลังนะข้างหลังเลยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ฝากให้คนข้างหลังฝากให้คนข้างหลังเออจะได้ได้กันจะได้ได้กัน นะฮะ อ่ะส่งไปสองใบนี้ส่งให้คนข้างหลังนะคะสองใบนี้ส่งให้คนข้างหลัง อันนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับด้านนี้ส่งส่งไปต่อต่อกันนะครับ ให้คนที่แบบว่าอยากได้นะฮะ อันนี้ให้ข้างหน้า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 อ่า แล้วพอมือลูบถึงมือก็กำกันอ่ะ มันก็ไม่เหลือสภาพ อ่า โอ้แบบเป็นการแจกที่ลำบากใจมากนะฮะอ่าอ่าอ่านี่ครับนี่ครับ อันนี้อันนี้ เอาให้ข้างให้ให้ข้างหลังนะให้ข้างหลังนะให้ข้างหลังนะ ข้างหน้าเอาไปหมดเลยเอาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อ่าด้านนี้ อ่านี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่า เออง่ายมากอ่ะ มันหมดแล้วจะไปถ่ายเอกสารแจกกันนะ ได้ไหมดูดีหน่อยก็ไปสแกนสีอ่ะเออ เดี๋ยวมีงานหน้ามาแจกแน่นอนวันนี้เป็นจำนวนจำกัดของพี่ๆในงานที่เขามามามาฝากให้ทุกคนนะฮะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนนะครับเพลงนี้ใครอยากโยกใครอยากเต้นท่ามกลางสายฝนก็เริ่มได้แล้วนะครับอกมีไว้หักครับ